เพื่อนที่ชอบย้อมผมเองโปรดทราบ คุณเลือกครีมย้อมผมถูกต้องหรือยัง แล้วครีมย้อมผมควรเลือกแบบแพงหรือแบบถูกดี ฉันใช้ครีมผลไม้ย้อมผมนี้มาหลายปีแล้ว
ปกติฉันต้องย้อมผมทุกครึ่งเดือน โดยเฉพาะข้างๆขมับที่ยาวเร็วมาก ฉันเคยใช้ครีมย้อมผมมาหลายแบบ แต่ไม่มีอันไหนที่ดีกว่าอันนี้ แม้ว่ามันจะแพงนิดหน่อย แต่แพงเพราะสุขภาพและความปลอดภัย
ตอนนี้เป็นยุคสมัยอะไรแล้ว ยังใช้แปรงย้อมหรือฟองน้ำเพื่อปกปิดผมหงอกอีกเหรอ ตอนนี้แม่ของฉันก็ไม่ใช้ฟองน้ำย้อมแล้ว ฟองน้ำย้อมทำให้ผมเสีย แนะนำผู้หญิงให้ใช้ครีมผลไม้ย้อมผม นี่คือสิ่งที่ยอดเยี่ยม ไม่ต้องผสมไม่ต้องเตรียม แค่บีบออกมา นวดให้ทั่วเหมือนสระผม แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาด สีสวยเป็นธรรมชาติและสดใส สองขวดใหญ่ที่ได้มา ใช้ได้ หนึ่งถึงสอง ปี
คุณยังใช้พวกครีมย้อมผมแบบสองหลอดสองส่วนอยู่ไหม ที่มีสองรูสองช่องด้านล่าง ข้างหนึ่งเป็นแอมโมเนียอีกข้างเป็นไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ ย้อมสีให้คุณโดยบังคับ อย่าใช้มันอีกเลย เราใช้กันอยู่ คือครีมย้อมผมรุ่นที่สี่ใหม่ล่าสุด บนขวดมีการระบุอย่างชัดเจน ว่าไม่มีแอมโมเนีย ไม่มีไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ จะไม่ติดผิวหนัง ถ้าเลอะผิวแบบฉันก็ไม่ต้องกังวล เราต้องใช้ทิชชู่เช็ดออกเท่านั้น ดูสิสะอาดหมดจด วิธีใช้ก็ง่ายมาก ลองดูสิ เนื้อครีมใสเหมือนน้ำผลไม้ เราทาไปที่ผมแห้งแล้วนวด นวดนวดก็สามารถย้อมสีได้ ไม่มีเทคนิคหรือวิธีการอะไร พี่พีคุณย้อมผมที่บ้านกลัวว่าจะติดหนังศีรษะหรือเปล่า ดูสิฉันนวดและถูยังไงก็ไม่มีปัญหา มาเปิดดู หนังศีรษะสะอาดหมดจด ไม่ติดไม่เปื้อน เดี๋ยวเราล้างออกมาดูผลการย้อมสี สีที่ฉันย้อมคือสีดำชา ดูสิสีดำชาดูดีกว่าสีดำไหม ดูหนังศีรษะก็สะอาดหมดจด สำหรับพี่ๆที่อยากเปลี่ยนสีผม หรือปกปิดผมหงอก เลือกสีที่คุณชอบนะ